อร่อยคุณผู้ชมมันไม่เผ็ดเลย ล้างน้ำก่อนนี่ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้เรียบร้อย แซ่บเลย มันบ่เผ็ดเลยมันแซ่บ มาม่ายังเผ็ดกว่าอีกครับ <laughs> มันไม่ใช่พริกเผ็ดนะคุณผู้ชมมันอร่อยเป็นพริกที่ทานกับก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่ามันอร่อยมากทานกับไข่เจียวน่าจะอร่อยกว่านี้อีหลีมันเผ็ดนิดเดียวเองคุณผู้ชมที่เหลือมันเป็นความอร่อยความกรอบความสดของพริกที่มันออกจากต้นนะครับขอบคุณสายการบินที่จัดผักสดๆทั้งต้นมาให้แบบนี้ แต่ถ้าทานเยอะๆอาจจะเผ็ดเหมือนกันนะทานเยอะๆหูเริ่มอื้อแล้วคุณผู้ชมหูอื้อขณะนี้สายการบินน่าจะบินที่ความสูง 20,000 ฟิตถ้าเครื่องบินบินสูง 20,000 ฟิตแล้วก็หูมันจะอื้อๆนะ ตอนนี้เครื่องบินสูง 20,000 ฟิตครับหูจะอื้อๆหน่อย ควันออกทางหูเลยครับล้อเล่นนะไม่เผ็ดเลยตีล้อเล่นไม่มีความเผ็ดเลยไปดีกว่าคุณผู้ชมตีมีความผิดหวังกับพริกต้นนี้มาก มันบ่เผ็ดไหม <laughs> มันเหมาะสำหรับทานกับก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมมันบ่เผ็ดอีหลีบ่เผ็ดเลย จักน้อยเดียวก็บ่เผ็ดฝนมาแล้วคุณผู้ชมฝนตก เราหนีกันเถอะ ฮักหลายอีสานใต้สวัสดีครับตีเจริญพงษ์อินสุขเรียกตีได้ 100% ถ้าเรียกลุงตีเสียค่าปรับ500นะครับแต่ถ้าเรียกน้องตีเรียกพี่ตีอันนี้มีทิปให้ <laughs> ใบไม้ผักสดออร์แกนิกส่งให้ถึงที่เลยเป็นเดลิเวอรี่สายการบินบึงกาฬแอร์ไลน์ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเที่ยวบินที่ BK77 รับส่งผู้โดยสารจากท่าอากาศยานนานาชาติบึงกาฬปลายทางท่าอากาศยานนานาชาติดาวอังคารสายการบินรักสุขภาพและสิ่งแวดล้อมขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านงดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดระยะเวลาการเดินทางเพื่อรณรงค์โครงการออกเหล้าเข้าพรรษาทางสายการบินจะออกโซดาช่วยนะครับสายการบินรักสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขทุกภาคีรวมพลังสร้างบริการเป็นเลิศด้วยคุณธรรมตามวิสัยทัศน์โรงพยาบาลบึงกาฬกัปตันสายการบินแพทย์หญิงนาตยามิวส์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงกาฬอีกสักครู่เจ้าหน้าที่จะทำการสาธิตระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารทุกท่านขาดสติขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นและหันมามองทางเจ้าหน้าที่ สัญญาณที่ 1 ปรบมือ 1 ครั้ง ปรบมือ 1 ครั้ง สัญญาณที่ 2 เจ้าหน้าที่จะหมุนมือขึ้นด้วยความเร็วสูง ผู้โดยสารปรบมือเร็วขึ้นตามจังหวะ สัญญาณที่ 3 เจ้าหน้าที่หมุนมือลงด้วยความเร็วที่ช้าลง ผู้โดยสารปรบมือช้าลงตามจังหวะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการสาธิตป้องกันการแพร่ระบาดโควิด 2019 ตามระบบ DMHTTA สัญญาณที่ 1 D Distancing เว้นระยะห่าง สัญญาณที่ 2 M Mask Wearing ผู้โดยสารสวมแมส สัญญาณที่ 3 Hand Washing ผู้โดยสารล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สัญญาณที่ 4 Temperature Check ผู้โดยสารสามารถตรวจหาเชื้อและฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 ตามลำดับ เข็มที่ 1 ซิโนแวค เข็มที่ 2 แอสตราเซเนกา สัญญาณที่ 5 T Test ผู้โดยสารสามารถตรวจวัดอุณหภูมิได้ทุกที่ที่เข้าไปใช้บริการ สัญญาณที่ 6 A Application ผู้โดยสารหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาและไม่ต้องเปิด Flight Mode เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันหมอพร้อม แอปพลิเคชันไทยชนะ แอปพลิเคชัน Food Panda แอปพลิเคชัน Line Man แอปพลิเคชัน Grab Food แอปพลิเคชันแซบเดลิเวอรี่บึงกาฬ หากผู้โดยสารติดตั้งแอปพลิเคชันแซบเดลิเวอรี่บึงกาฬกลัวจะเป็นเบาหวานให้ผู้โดยสารติดต่อเจ้าหน้าที่และคอมเมนต์ระบุข้อความว่าไม่ต้องการเติมน้ำตาลเพราะกลัวที่จะเป็นเบาหวาน หรือผู้โดยสารสามารถเลือกที่จะทานมัง มังคืออะไร มังคืออาหารว่างก็คือไม่ได้สั่งนั่นเอง หรือมังคือโต๊ะจริงก็คือมีหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นต้น ไม่ใช่มังสวิรัติขอบคุณที่ใช้บริการ สายการบินบึงกาฬ <laughs> สายการบินบึงกาฬแอร์ไลน์ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่เที่ยวบินที่ BK77 เที่ยวบินที่ BK77 ขอบคุณที่ใช้บริการ ต่อไปขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน <laughs> ต่อไปขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านร่วมรับประทานอาหารกับทางสายการบินเป็นกรณีพิเศษ ขอความกรุณาผู้โดยสารกินร้อนช้อนกลางล้างมือห่างกัน 2 เมตร อย่าลืมสังเกตหน่วยคัดกรอง ลองใช้เจลแอลกอฮอล์และต่อด้วยการวัดอุณหภูมิ ทางคุณหมอได้แนะนำว่าการทานอาหารที่เป็นผักสดออกจากต้นไม่เกิน 30 นาที ก็คือผักที่ยังมีชีวิตอยู่ จะทำให้รับวิตามินได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางสายการบินได้ยกต้นพริก ต้นดอกแค ต้นยี่หร่า ต้นดอกอัญชัน มาให้ผู้โดยสารได้รับประทานบนสายการบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถทานผักสดได้จากต้นสดๆจากต้นไม่เกิน 30 นาที มีวิตามินที่สูงอย่างที่คุณหมอแนะนำตามคำแนะนำของแพทย์แน่นอน กราบขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ สวัสดีครับ ทางสายการบินเกรงว่าผู้โดยสารจะทานอาหารรสจัดนะครับคุณผู้ชม เชฟของทางสายการบินได้ปรุงอาหารเป็นแกงจืด เกรงว่าผู้โดยสารจะเป็นโรคตับโรคไตกันหมดก็เลยได้แกงจืดมาผักสดออกจากต้น ถ้าว่าไม่เกิน 30 นาทีก็จะมีวิตามินเต็มที่ผักยังมีชีวิตอยู่ประมาณนั้น ตามคำแนะนำของแพทย์ทางสายการบินมีความหวังดี อยากให้ผู้โดยสารได้ทานผักที่สดนะครับ สดจากต้น ทางสายการบินบอกว่าผักสดแบบนี้จะช่วยป้องกันโควิดได้นะครับ มีลูกมะระด้วยนะ มีพริก มีอัญชัน ดอกอัญชัน มีใบยี่หร่านะครับ จัดเซตของสายการบิน ฟรีครับ เซตนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไม่ต้องสั่งล่วงหน้าครับ ทางสายการบินจัดให้เลย ไม่ต้องออเดอร์ล่วงหน้านะครับ ผู้โดยสารสามารถรับบนเครื่องบินได้เลย ขออนุญาตเทน้ำล้างผักก่อนนะ ผักสดจากต้นครับ ต้องทำเป็นโต๊ะก่อนคุณผู้ชม ตะกร้านี้ทำเป็นโต๊ะได้ โต๊ะวาง วางนงวางน้ำวางผัก ทางสายการบินจัดโต๊ะจีนให้พร้อมนะครับ เป็นเมนูอาหารข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวที่มีวิตามินสูงผลิตจากดาวอังคาร ทางสายการบินปรารถนาดี บอกว่าถ้าทานรสจัดมากเดี๋ยวเป็นโรคไต ก็เลยให้แกงจืดมา แล้วก็ด้วยความหวังดีผักสดอยู่ข้างหน้า ทางสายการบินบอกว่าสดๆจากต้นถ้าไม่เกิน 30 นาทีนี่วิตามินสูง อันนี้เป็นผักสดนะครับ ล้างก่อน อร่อยมากๆ อร่อยอีหลีแซ่บแซ่บแซ่บมันไม่เผ็ดมากนะพริกเนี่ย พอดีช่วงนี้ฝนตกถนนมันทรุดหน่วยงานก็มาแก้ไขด้วยความรวดเร็วครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่องนั้นมาทุกวัน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมดมาช่วยซ่อมถนนเนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝนน้ำมันกัดเซาะดินถล่ม อร่อยคุณผู้ชมมันไม่เผ็ดเลย ล้างน้ำก่อนนี่ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้เรียบร้อย แซ่บเลย มันบ่เผ็ดเลยมันแซ่บ มาม่ายังเผ็ดกว่าอีกครับ <laughs> มันไม่ใช่พริกเผ็ดนะคุณผู้ชมมันอร่อยเป็นพริกที่ทานกับก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่ามันอร่อยมากทานกับไข่เจียวน่าจะอร่อยกว่านี้อีหลีมันเผ็ดนิดเดียวเองคุณผู้ชมที่เหลือมันเป็นความอร่อยความกรอบความสดของพริกที่มันออกจากต้นนะครับขอบคุณสายการบินที่จัดผักสดๆทั้งต้นมาให้แบบนี้ แต่ถ้าทานเยอะๆอาจจะเผ็ดเหมือนกันนะทานเยอะๆหูเริ่มอื้อแล้วคุณผู้ชมหูอื้อขณะนี้สายการบินน่าจะบินที่ความสูง 20,000 ฟิตถ้าเครื่องบินบินสูง 20,000 ฟิตแล้วก็หูมันจะอื้อๆนะ ตอนนี้เครื่องบินสูง 20,000 ฟีตครับ หูจะอื้อๆหน่อยควันออกทางหูเลยครับล้อเล่นนะไม่เผ็ดเลยตี๋ล้อเล่นไม่มีความเผ็ดเลยไปดีกว่าคุณผู้ชมตี๋มีความผิดหวังกับพริกต้นนี้มาก มันบ่เผ็ดไหม <laughs> มันเหมาะสำหรับทานกับก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมมันบ่เผ็ดอีหลีบ่เผ็ดเลย จักน้อยเดียวก็บ่เผ็ดฝนมาแล้วคุณผู้ชมฝนตก เราหนีกันเถอะ แหมเหมือนรู้ล่วงหน้าเลยนะดีนะ ที่เตรียมตะกร้าก่อน